Yummy Ann Channel.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง Yummy Ann Channel อีกแล้วนะคะ มื้อนี้จ้ะ ของที่บ่เคยกินมาก่อน ข้าวโซ่ยว่าซั่น สั่งมาจ้ะ สั่งมาห้าห่อ แต่ว่ายายแม่ลาวเอาไปแล้ว บัดทีนี้ก็คือว่าแอนก็บ่เคยกิน เกิดมาบ่เคยกินอีหลี ข้าวโซ่ยนี่มันเป็นจั่งใด เห็นเขาขายในเฟซบุ๊ก แกะให้เบิ่งเลยละกันเนาะ เห็นเขาขายในเฟซบุ๊กก็อยาก โอ้ มันเป็นจั่งซี้จ้า เป็นข้าวต้มธัญพืช อุ๊ย เบิ่ง มีเม็ด มีบักถั่ว มีถั่วลิสง ถั่วดิน มีลูกเดือย มีถั่วแดง ข้าวโพด อิหยังเนี่ย ถั่วเหลือง อิหยังอีกเนี่ย ข้าวมันปูบ่น้อ เอิ้นหยัง จักเขาใส่อิหยังแหน่ก็บ่รู้ แล้วมันก็สิมีอันนี้ให้นำ น้ำตาลบ่ค่ะ น้ำตาลหรือบักถั่วหรืออิหยัง ครั้งแรกคือกันจ้า ผู้ใดอยากกินกะถามมาเด้อ สิบอกว่าซื้ออยู่ไส เพิ่นบ่ได้ให้สปอนเซอร์ดอกเด้อจ้า <laughs> แต่ว่าอันนี้แอนเอามากินเอง สั่งมากินเองเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้จ้างมารีวิวใด อยากกิน แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าซื้อร้านไหนก็ทักมานะคะ เดี๋ยวบอก จั่งซี้บ่ จั่งซี้ตัวนั้น เอาโรยทางหนึ่งก่อนละกัน อุ๊ย ชิมก่อน น่าจะมีส่วนผสมของน้ำตาลและเกลือ และอิหยังก็บ่รู้ เป็นความลับของเขาเจ้า <laughs> ห่อละ 20 บาท ห่อใหญ่มาก แซ่บเลยอ่ะ อันนี้อิหยังเนี่ย หอมเจียว หอมเจียวหรือกระเทียมเจียวไม่รู้อ่ะ โอ๊ย บ่เคยกิน เกิดได้ใหญ่มาแต่ท้องแม่ก็บ่เคยกิน แซ่บว่ะ อร่อยอ่ะ ใครมักกินหวานกะโรย หวานหน่อยกะโรยหน่อย หวานหลายกะโรยหลายจ้า อุ๊ย ซ้อนบ่คัก ซ้อนนี่บาดปาก <laughs> ซ้อนพลาสติก เขาต้องเอาซ้อนเฮา มันจั่งอันนั้น อร่อยอ่ะ ของดีมีประโยชน์นะเนี่ย อิ่มแน่นอนจ้ะ หนึ่งห่อ ย่านได้สั่งมากินอีกอยู่ 20 บาท อิ่ม มีประโยชน์ด้วยอ่ะ ธัญพืชเต็มเลย ไปแล้วค่ะ ผู้อยากกินอ่ะ ทักมาถามแอนแล้วกันเด้อ แอนสิบอก <laughs> คันว่าย่านว่าบ่ฮู้ บ่อยากฮู้ บ่อยากบอกจั่งซี้นะ เอาเป็นว่าทักมาเด้อ ซื้อสั่งอยู่ไส แล้วถ้าไปฮู้ก็ไปสั่งเพิ่นโลด อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัย อร่อย เป็นตาเฮ็ดยากอยู่เด้อนี่น่ะ ก็สิต้มบักถั่ว สิต้มอันลูกเดือย เธอสิอีหยังเลยแหม โอ้ย ซื้อ 20 บาท ซื้อ 20 บาทกินโลดค่ะ อย่าไปหาเฮ็ดเอาไอ้หอด หลายขั้นตอนแฮง ต้มหั้นต้มนี่ หลายสิ่งหลายอย่าง กว่าสิได้ ถือเงิน 20 บาทไปซื้อ บ่ได้กินปานนี้นะเนี่ย ซื้อมาเฮ็ดเองค่ะ มาแล้วค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมาก อยากกินแล้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ